ปัญดาราลุลักทั้งหลายเซิหรับคัดเศษนานนี้ก็มาขอต่ออีกนิดหนึ่งการตายพศสอัมพันห้ารเมื่อได้ทุตับถามท่านถามท่านว่าถ้าร่างกายอย่างนี้จะทำงานไหวหรือแต่านตอบว่าไม่ไหวไม่เป็นไรล่ลูกนับตั้ตวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปร่างกายค่อย็จะดีขึ้นตามลําดับ ก็เป็นนั้นว่าในเมื่อท่านยืนยันก็จะต้องรับเมื่อรับแล้วท่านก็ทรงจัดว่าหลังจากนี้ต่อไปขอลูกจนช่วยปดการงานของพ่อต่อไปสิบปีนะหลังจากสิบปีไปแล้วก็ไปอยู่กับพ่อท่านหมายความนั้นที่นิพพาน ล้วต่อมาพ่อก็ลืมตายขึ้นก็พ้นดีคนเต็มคุณโยมเต๋อพันนอ็สามมีของเจ๊กิมกีก็เข้ามาถามบอกว่าไปโรงพยาบาลไหมครับพ่อก็คิดในใจว่าถ้าโปรองสรงรับแบบนั้นไปหรือไม่ไปมันก็มีความหมายเท่ากันที่ร่างกายมันจะดีขึ้นแต่เพื่อเป็นการรักษากำลังใจของคนผู้หวังดี ก็รับกระท่านว่ายอมไปพอเป็นั้นว่าก็ไปโรงพยาบาลเขาถอดเข็มน้ําเกลือออกมีคนเขาจะประคองให้่อลุกเขาก็บอกว่าไม่ต้องลุกไหวร่างกายมันก็มีแรงกลับมาเป็นปกติให้มันกลับข้าร่างกายแล้วนะเดินเข้าห้องน้ําอาบน้ําอาบท่าเสร็จแล้วก็เดินขึ้นรถ แบบคนคล้ายกับมีอะไรไปถึงโรงพยาบาลตึกสองของจังหวัดอุทัยธาน,นีอยู่บนเชิงเขาเขามีบันไดขึ้นเขาจะเปลม,มาหามพ่อก็บอกเขาไม่ต้องหามเดินไปไหวและต่อมาการป่วยครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมอทองตรมีหลกวิลาศผู้อำนวยการโรงพยาบาลจังหวัดอุทัยธาน,นี ได้การอุปการะเปลยนดีการมาป่วยคำนี้ก็ได้บริจาคเงินช่วยโรงพยาบาลจังหวัดอุทัยธาน,นีเป็นเงินบ้างเป็นสิ่งของบ้างรวมแล้วแปดหมบาทเสศษในช่วงเจ็ดวันแรกของการป่วยแล้วก็ต่อมาอีกไม่อีกประมาณหนอาทิตย์ก็ต้องเข้าโรงพยาบาลอีกวาระหนึ่งทั้งนี้ก็เพราะว่า ร่างกายยังดีไม่พอหลังจากนั้นก็ออกจากโรงพยาบาลนี่ตอนนี้พ่อก็ต้องการให้โลกมีการรับทราบว่ากำลังใจที่ไม่เท่ากันทุกเวทนามันก็เบียดเบียนมากเบียดเบียนน้อยไม่เหมือนกัน <c oughs> การตายครั้งที่เจ็ดทุกเวทนาเกือบจะไม่มีเลยแต่ว่าการตายครั้งที่หกนี่มีทุกเวทนามาก แต่ว่าจิตใจของพ่อก็มีกำลังเหลือทุกขเวทนายิ่งมีทุกขเวทนามากเท่าไรก็เห็นว่าร่างกายนี้มันไม่เป็นสาระไม่เป็นแกนสารร่างกายไม่เป็นเราไม่เป็นของเราอยู่ตามปกติในระการหนึ่งสิ่งแวดล้อมภายนอกก็รู้สึกว่ามีการบีบคั้นเป็นพิเศษ ทั้งพระทั้งคารวะิภายนอกที่เขาเสียผลประโยชน์ก็หาทางต่อต้านหาทางด่าว่าหาทางเบียดเบียนด้วยแายการทั้งปวงทรัพย์สินที่เป็นของสอง์เราเกิดจะแตะต้องอะไรไม่ได้เลยและก็เป็นนั้นว่ามันในขณะที่พ่อป่วยก็ปรากฏเหตุพิเศษที่เป็นนอนโรงพยาบาล มีคนใช้รถเข้าไปเรี่ยไรยในจังหวัดอุทัยธานีมีเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาใช้ในนามของพ่อว่าพ่อไปทําการเรียรย่ยไรเข้าไปเรี่ไรในจังหวัดแล้วเข้าไปเรี่ยไรายตามบ้านใช้ในนามของพ่อไม่ต้องคิดทีบ่บรรดาพู้ราชีเขาทําอย่างนี้เขามีคนมารายงานาก็เลยบอกเขาบอกว่า ก็พ่อนอนอยู่ที่นี่พ่อไม่ได้ไปที่ไรให้คนเ็าไปบอกชาวจังหวัดให้ทราบว่าเรื่องการได้ไรนี่ยพ่อไม่มีการไร้ไรในก็มีการได้ไรปิดประตูหน้าปิดถนนหน้าวัดกันเขาก็ใช้ในนามสิ่งที่พ่อก่อสร้างก็บอกเลยเขาก่อสร้างกัน สิ่งที่นองหน้าวัดเห็นว่ามันสม็ูร็จแต่ข้างหลังมันยังไม่สมบร็จใครจะเป็นคนทําจัดการกอร่อสร้างพ่อไม่ทราบพ่อเขาบอกเขา,า,า,ามีคนก็มารายงานพา่อบอกปล่อยเขาเถอะมันเป็นเรื่องของเขาฉันเป็นผู้บริสุทธิ์ฉันนอนอยู่ที่โรงเชียาบาลแต่ก็เป็นเรื่องหน้าแปลกนิดหนึ่งมันดาทายกทั้งหลาย ที่เขาเป็นกรรมการวัดเวลาพ่อป่วยเนี่ยไม่มีใครเข้าไปดูเลยมีบังเอิญผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ใหญ่บ้านไปไปชมกันก็ไปแวะประเดียวหนึ่งก็าคิดว่าจะมีอะไรเป็นประโยชน์ก็เปล่าผู้ใหญ่บ้านรุ่นนั้นนะไม่ใช่รุ่นนี้รุ่นนี้เขาดีแต่รุ่นนั้นเขาดีเขามีอารมณ์วางเฉยเป็นเบกขาญาณ ในการป่วยวันที่ยี่ิบสองวันที่สิบแปดตุลาคมนี้หลังจากมีความรู้สึกตัวขึ้นมานิดหนึ่งเพาว่าถามกฎของกรรมว่านี่มันกรรมอะไรวันนั่งบันโถส้วามมันก็น่ามึดถ้าบอกกรรมในสมัยที่รบกับเจ้าสิงเพราะว่าเราทำอันตรายเจ้าสิงมันทึิงตายบนหลังมา ก่อนที่มันจะลงมาตายมันหน้ามืดก่อนราบแบบนั้นแล้วก็ฟันมันตายเรื่องกรรมนี้เอาไว้ตอนอดีตรำลึกโลกพ่อจะใช้จะบันทึกอดิตรำลึกตามที่ท่านบอกนะพ่อไม่ใช่ญาณใช้ชันอะไรทั้งหมดด้วความรู้ทุกอย่างนี้พ่อไม่ใช้ของตัวเองจะต้องอาศัยบาร,รมีขององค์สมพรปสัมสมามพุทธเจ้าทรงบอก จะผิดจะถูกใครเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันไม่มีความหมายอันนี้ต่อไปมันก็เรื่องมีก,การตายด้วยการจวนตายครั้งหนึ่งเดอ๋ถอยหลังลงไปมาปีพศ2512พอมาที่นี่วันที่21ยังจะเป็นมีนาคมและเมษายนพศ2511 อาการป่วยมันติดตามมาเราก็ถูกทอดทิ้งสัญญาไม่มีสัญญาแต่พ่อก็ไม่ได้โกรธเพราะถือว่าเป็นกฎของกรรมไอ้สิ่งที่มาเกิดกับพ่อนี่พ่อไม่โทษใครพ่อโทษตัวเองว่าชาติในอดีตเราทำไม่ดี การัยโทษปานาติบาตมันก็มารกกกนทางกายนั่นก็คือเป็นกฎของกรรมทําให้เราป่วยไข้ไม่สบายโทษที่ปากเราไม่ดีก็เป็นเหตุให้ปากชบาบ้านเขาด่าเราเขานินทาเราแต่ของมันจะหายก็เป็นโทษที่เราปล้นเมืองเขา เราไปลุกรานไปตีไปเทศเขาของมันเสียหายเราก็ต้องมาเสียหายกันชาติมาเกิดมาชาติหลังๆต่อมาเป็นว่าพ่อถือว่าเป็นกรรมของพ่อพยายามทําทุกอย่างเพื่อหนีกรรมนั่น <c oughs> <c oughs> การสอนและกรรมฐา,านพ่อไม่ได้ม่งสอนคนอื่นคําสอนทุกคําที่สอนคนอื่นนั่นคือพ่อสอนตัวเอง ให้ตัวเองมีความรู้สึกอยู่อย่างนั้นแต่ความจริงคนผู้รับฟังถ้าเขารับฟังไปก็เห็นว่าไม่สูงพอกับใจของเขาเขาก็รับไปได้ถ้าก็เห็นมาอเกินกำลังใจก็เป็นเรื่องของเขาเจอาทีว่าพ่อไม่มีไม่ตายก็ไม่ได้แล้วพ่อไม่ใช่พระพุทธเจ้าจะไปรู้ใจคน ว่าใครจะชอบอะไรเราก็สอนตามที่พอมีความเข้าใจการสอนด้วยกรรมฐานแล้วก็มีความมุ่งหมายกันอย่างเดียวคือพระนิพพานหรือว่าพ่อพูดเรื่องพระนิพพานพูดตั้งแต่ต้นตั้งแต่ขณิกะสมาธิอุปจารสมาธิปธุมชฌานถึงฌานสี ลักษณะการสันตสังโยชน์การบำเพ็ญธรรมีสิบการทรงเมตตาแ้วก็การระงับนิวรณ์ห้าการใช้พรหมิหารสี่อตตานลำดับแล้วก็ไปลงท้ายว่าเราไม่ต้องการมนุษย์โลกเทวโลกและพมโลกเราต้องการนิพพานจิตเราต้องการอย่างนี้ให้มันเป็นเอกตาตรม เราจะเป็นผู้ทรงฌานหรือไม่ทรงฌานจะเป็นพะอธิยะหรือไม่จะเป็นอะไาหรือไม่อย่างนี้อย่าสนใจสนใจแต่เพียอารมณ์อย่างเดียวว่าเราวางภาระของปันหาได้แล้วหรือยังท่นนี้ก็มาคุยกันในปีพศส5 1พนา้สิบนี่มันใกล้ตายในช่วงใกล้ตายนี่มีอย่างนี้เดือนเมษายน พระครูวิชาญเชียคุณวัดปักคราครับเท่าเหงนจังหวัดเชียนาทจะทําการฉลองพัดยศท่านกับไปนิมนต์ไปในงานพ่อกับลูกนนทานันตวงศ์นั่งเรือขยาของในเอียงไปไปแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่มีที่พัก ไอสถานที่ที่เขาจัดเพื่อแขกที่มาเนี่ยรู้สึกว่ามันลำบากลำบากอยู่นิดวัดนี้พ่อเคยอยู่วัดนี้เมื่อก่อนนี้ก่อนนี้พ่อจะไปอยู่วัดประคำคำเท่าในเคยช่วยมาสองปีวัดเขามีไฟฟ้าแต่เวลาออกจากหน้ารติต้องถือไฟฉายเพราะไฟสาธารณะไม่มีเพราะก็ต่อตั้งหม้อมิเตอร์ใหม่ ให้มีไฟสาธารณะขึ้นทั่ววัดแล้วก็พ่อก็ออกสตังค์องพอเองี่วัดนั้นมีสุวมอยู่ไกลามากเข้าไปในบัชานนทาอนันตวงศ์ก็สร้างสุวมตึกขึ้นสี่ห้องนี่ก็สร้างห้องน้ำเป็นสาธารณะสองห้อง สร้างน้ำสองห้องแล้วก็สร้างห้องน้นถังน้ําสาธารีกสองถังซื้อเครื่องสุบน้ามาให้พระมีความสะดวกสบายแล้วก็ทำเป็นส้มซึมสาธารอีกแปดห้องรวมไปทั้งหมดได้ส้มซึมสิบสองห้องให้พระมีความสุขในการถ่ายไม่เช่นนั้นเวลากลางคืนพระก็ต้องเดินเข้าป่าแสนจะลำบาก โดยการกระทำที่อยู่วัวนนี้ก็เป็นเรื่องแปลกอยู่นิดพ่อไปใหม่หมคนในตลาดจังหวัดวัดสิงห์อำเภอวัดสิงห์ใกล้แค่นั้นเขาเกือบจะไม่รู้จักวัดป่าคลองคำเท่าแ้่พ่อไปอยู่คนหน่อยหนึ่งต่างคนก็ต่างมาตอนนี้แลลูกรักกรรมของพ่อที่เคยยึดเมืองข้ามาก่อนมันเข้ามาสนอง นั่นก็คือคราวาทที่เคยได้กินกับวัดเขาก็ไม่ได้กินในเมื่อเขาไม่ได้กินแล้วทำยังไงเขาก็เลยไปอยู่พระพระที่แรกก็ดีต่อมาในภายหลังพระก็อ่อนอ่อนผ่อนตามไปกับเขาเห็นดีกับเขาด้วยพ่อก็ลายเลยกลายเป็นคนเสียการสร้างให้แก่วัดราคาหลายหมื่นบาท แล้วก็ช่วยแนะนำให้ทางวัดมีการชำระหนี้เรื่องโรงเรียนที่จะถูกยึดถูกยึดมีผลกลับคืนมาตามผลเดิมจากงานวัดมีการโอทงมีรายได้สูงขึ้นแต่ว่าคนที่ไร้าประโยชน์เขาก็ยุพระพระท่านคนดีเชื่อเขายุแต่พ่อก็ไม่ถืออะไรถือว่าปล่อยมันเป็นเรื่องธรรมดา อมาพระมหาเวชะออกาถินมาทอดที่นั่นชั้บ้านกย็ยุคพระว่าจะทอดใช้นี่ให้กับหลวงพอ่อมหาเวชนี่เป็นน้องชายยี่วัดดาวดึงเป็นหนี้เขาจะเหมือนบาทเศทศเธอก็พยายามหากาถินมาให้แต่ปรากฏว่าทางวัดบอกว่าทอดกะถินไม่ได้ต้องทอดเป็นพระปาก็เลยต้องเอากาถินไปทอดที่วัดสะพาน เอาเงินจำนวนนั้นมาชำระหนี้ที่วัดป่าคลองมาคำเท่าแต่เรื่องมันแล้วก็แล้วกันไปเมื่อท่านบอกพขาก็ไปไปแล้วก็รู้สึกว่าหาที่พักไปยาก <c oughs> <c oughs> เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปก็รู้สึกว่าไม่สบายตอนบ่ายก็เดินทางกลับ เดินทางกลับมาพ่อมาที่พรทธาสูงก็อยู่กันสองสองคนพี่กับพี่ชายคือพ,พี่วงอยู่ด้กันสองคนก็ที่วัดนี้เขามีมากแต่ว่าเขาอยู่เป็นคนทางก็แปลกแล้วก็มีสุนัขอีกประมันห้าสิบตัวพ่อมาถึงนอนท่าก็กลับบ้านมาถึงก็นอนมัน,นที่แรกก็ต้องสร้างกับ๊อบเล็กๆอยู่ ถ้ามีกระตออ๊อเป็นหลังหนึ่งโคนต้นโพก็เป็นนอนที่นั่นอากาศมันร้อนนอนโคนต้นไม้ผสบสบายที่แรกพี่วงก็ก็ฟันไม้ไว้ใกล้ได้ยินดีนักเข้านักเข้าร่างกายมันหมดแรงเข้ามาทีละนน้อยดันน้อยนมตตาสั่งกับมาสั่งกับมาจนกระทั่งเสียงที่ว่าฟันไม้ใกล้ๆไม่ได้ยิน ในในตามไส้เข้ามารู้สึกว่าเหลือประมาณสองวานนอกนนั้นมองไม่เห็นแต่ว่ากำลังจิตใจมันมีความสุขมีความสุขเพราะอะไรเพราะถือว่าร่างกายจะตายก็เฉิญสิที่อยู่ชั้นมีนี่ที่อยู่ที่จะอยู่ต่อไปนี้มันดีกว่าน,นี้เป็นนั้นว่า เมื่อคิดว่าร่างกายจะตายกขเชิญไม่ก็หยุดแค่นั้นสายตาไม่ส่งเข้ามาแล้วต่อไปมันก็เห็นยาวต่อไปได้ยินเสียงฟันไม้ตามเดิมอาทศยจะถามว่าจิตใจของพ่อในเวลานั้นพ่อทำยังไงจิตใจเวลานั้นพ่อก็วางขันห้ามันเสียครีว่าร่างกายที่พระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเนี่มันเป็นความจริง มันเป็นเปลือกที่เต็มไปด้วยความสุขปรกแล้วก็หาอะไรดีไม่ได้เวลานี้มันจะพังเราเคือทิสมานกายที่อยู่ในภายในเราไม่ได้สนใจในมันมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันพังเมื่อไรบ้านของเรามีเราไปที่บ้านของเราเมื่อน,นั้น บ้านของเรามีความสวยสดงามมีความสุขกวา่าเราต้องการไปที่นั่นพอตัดสินใจว่ามันจะพังก็เชิญเราจะได้สบายนึกในใจว่าฉันเป็นทาสเธอมานานแล้วเจ้าขันห้าตอนนี้ฉันจะเป็นอิสรภาพหมดจากความเป็นทาสพอแค่นี้มันก็ถอยหลังใสตายาไปตามเดิม ก็ังนึกในใจว่าเอ๊ะแล้วก็มึงจะเอามึงทําไมถึงไม่เอาล่ะทําไมจะปล่อยปล่อยให้กูอยู่คู่ไปกับไ้ร่างกายที่เต็มไปด้วยความไม่ดีต่อไปสายตามันก็ยาวไปกําลังใจที่มันกําลังกายที่ลดน้อยเสื่อมลงเฮ้ยตอนมันนอนกําลังมันหมดไปทุกทีทุกทีเจอกันจึงก็ทั้งกว่าเกือบจะสิ้นกําลัง แต่ว่าพอทำอย่างนั้นกำลังมันก็เกิดขึ้นเวลานั้นพ่อนอนแต่แข็งฝาใจจับอธทิตสมาในกายเห็นพองใสเป็นใบกายแพผววตามกำลังที่เคยปฏิบัติได้แล้วก็มองเห็นองค์สมเจ็ดเด็ดประจอมไตรบรมศาสานดาสมประทับอยู่ไกลไม่ไกลนะัก อารมณ์ใจมันก็เป็นสุขหาความทุกนิดหนึ่งก็ไม่มีแล้วเมื่อกําลังกายมันกําลังกายมันดีขึ้นสายตาย,ยาวขึ้นก็รู้สึกว่ามีคนสองคนมายืนอยู่ข้อหลังคนหนึ่งก็มือตีหลังปรับหันมาเจอเขาเข้าก็ถามว่ามึงป่วยหรือ ก็เลยบอกกูไม่ได้ป่วยคันห้ามันป่วยสองคนบอกเออดีกูไปละสองคนก็คือเพื่อนที่อยู่ในป่าเขามาถามเนี่ยนั้นเขาก็หมายความเราห่วงกันห้าไหมถ้าเราไม่ห่วงกันห้าก็ใช้ได้เป็นนั้นว่าพอมีความรู้สึกตัวเขามาเต็มที่ก็มีความรู้สึกในใจ เราตั้งใจธนบำรุงพระพุทธศาสนาแต่ทำไมเป็นเช่นนี้ในตอนนี้ขอลูกจะมองดูทุกขเวทนาเรื่องใจมันยังหยาบมันป่วยมาตั้งแต่ปีพศ2509ไม่กระสาะกระแสะกระสะกระแสะเรืยมาเอาสภาพดีไม่ได้ยิงเรื่องถึงพศ2512 มันก็ไม่ดีต้องบังคับตัวบังคับกายทำกอาใจเขาบ,บังคับทำงานทุกอย่างแต่คนที่ไปที่มานี่ถ้าเขาไม่ได้สังเกตเขาจะไม่รู้ว่าพ่อป่วยเขาก็พูดกับเขาดีทุกอย่างบางทีท้องมันก็ทั้งอื่นมันทั้งเสียดบางทีก็มึนงงบางครั้งก็นามดึดนี่เห็นว่ากำลังใจของเราที่หยาบมีความเข้มแข็งน้อย ทุกเวทนามันก็มีกําลังต่อสู้กับแรงกับใจของเราใจของเราก็ต้องใช้กําลังหนักไปรบกับมันที่ต้องรบกับมันก็เพราะว่ากําลังใจกําลังของเรามันอ่อนก็ต้องสู้กันสู้เพียงแค่เราไม่แพ้แต่ก็ยังไม่ถือว่ากิเลสแพ้หรือว่าขันห้าแพ้ถ้าเราเผลอเราก็แพ้ ได้จุดที่มีความสําคัญอยู่จุดหนึ่งคือว่าเวลาที่ทุกเวทนาครอบงําหนักถ้าอารมณ์จิตของเราเป็นกุศลที่เราได้ศึกษาและภาคเพียรปฏิบัติมาเมื่อถึงเวลาป่วยใข้ไมส่สบายกําลังของมันจะเข้ามารวมตัวคือกําลังที่เป็นกุศลจิตใจที่คเคยมืดมนและที่เคยมัวมันก็ยังมีความแจ่มใสขึ้น อารมณ์ใจจะแจ่มใสขึ้นมีความสว่างสวยเห็นกายภายในมีความแจ่มใสสดชื่นสวยสดงดงามแล้วก็จะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนแจ่มใสแม้แต่องค์สมเด็จพระจอมไตรปรมศาสน,าแ,น,นาแล้วก็เห็นชัดพรมเทวดาเราก็เห็นชัดสวรรค์ทุกชั้นพรมทุกชั้นนิพพานเราก็เห็นชัด อันนี้ไม่ต้องกลัวคนที่เป็นนักปริยัติเขาจะคานเมื่อเขายังเป็นนักปริยัติอยู่เขาก็ต้องคานแต่ว่าถ้าเขาเป็นนักปฏิบัติเมอารมใจจับพนิพพานเป็นอารมณ์อะไรเขาก็เลิกคานเหมือนนั้นลูกจงอย่าลืมว่าคนที่มีกำลังใจไม่เข้าถึงโคตรภูยานพวกนี้จะรู้เรื่องของพระนิพพานไม่ แล้วนักปริยัติน่ะพ่อก็ไม่แน่ใจนักว่าแม่แต่คณิกะสมาธิเขาจะทรงได้หรือเปล่าก็เป็นว่าถ้าเราจะบอกให้เด็กขึ้นยอดไม้เด็กก็สิ้นกำลังเด็กที่ยังเดินไม่แข็งจะต้องครันตั้งใครล้มต้มใครกินยืนก็ไม่ไหวแย่บอกก็เด็กบอกว่าย่อขาลูกโน้นเมอะไรบางเด็กมันก็ไม่เชื่อ ข้อนี้มีมาชั้นใดพวกเถรตัมราทั้งหลายรือว่าเถรใบลานเปล่าอย่างท่านสุธรรมเถรท่านก็ยัยคายค้านว่ามันไม่เป็นความจริงแต่แต่ว่าท่านสุธรรมเถรต่อมาท่านเป็นพระอรหันท์ท่านก็ยอมรับว่าการทรงพระไตรปิฎกของท่านมันยังโอเต็มร้อยเปอร์เซ็นดังนั้นขมันดาลูกรัก เรื่องนี้พ่อพูดกับโลกพ่อไม่ได้พูดกับคนอื่นถ้าคนอื่นจะเข้ามารับทราบมารับฟังก็ถือว่าไม่ใช่ภาระของท่านเราไม่ได้พูดกับท่านนีใเราพูดกับโลกของเราที่มีความรู้จริงตามนี้เป็นนั้นว่ามาคิดในใจว่าเอ้เราก็ทำดีขนาดนี้กรรมประเภทนี้มันมาจากอะไร ตอนนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรยยินิีส่งกัดว่าสัมภเกสีแย่คำหนึ่งประทำไมกรรมรับปิดน,นี้มันเป็นการชดใช้กรรมที่เป็นเศษเท่านั้นแต่กรรมที่เธอยังไม่ใช้มันยังมีอีกมากดูภาพนี้สิเป็นว่าพื้นที่ของวัดท่าทรงเดิมต,ต,ต,ตั้งแต่ต้นแต่คลองยางที่ไต่ ไปจดด้านที่ติดท้องนางเจริญบริเวณวัดกว้างเท่าไรมีหัวคนเรียงเต็มนีก็เรียงสูงไปเป็นชั้นชั้นสม่ำเสมอกันเลยยอดโพก็เลยไม่รู้จะนับว่ามันกี่แสนหัวแต่ก็บอกว่าบรรดาหัวคนทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหมดที่เธอฆ่าเข้ามาในอดีตทุกชาติเธอเกิดเป็นนักรบ ถ้าไม่เป็นกษัตริย์ก็เป็นทหารเอกรบกับเขาทุกชาติแต่เธอก็ไม่เคยตายในสนามรบมีแต่ขู่ฆ่าที่เขาจะต้องตายในสนามรบทั้งที่เป็นคนที่มีฝ่ายผีมือคล้ายเครื่องการรบคนโตแต่ตัวก็ดีบางครั้งเมื่อคู่ต่อสู้ตายแล้วก็ฟันฝ่าฆ่าศึกฆ่าทหารทั้งหลายตายมากมาย นี่หัวทั้งหลายเหล่านี้เธอยังไม่ได้ใช้นี่เขาถ้าเธอยังยังจะต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะเธอจะต้องใช้นี่หัวทั้งหลายเหล่านี้กว่าจะหมดหัวมันก็หาที่สุดไม่ได้ฉะ <c oughs> นั้นกรรมใดที่เธอรับเมื่อทรงขันห้าอยู่มันเป็นเศษของกรรมที่เราชำระนี่มันมาแล้ว การชำระนี่ก็หมายถึงว่าการตกนรกมาแล้วมันเป็นเศษของการติดตามมานิดหน่อยใจคำหนึงมันเพื่อประโยชน์อะไรเธอจงเรื่งรักกำลังใจทำให้ถึงที่สุดของความทุกข์มีจิตใจจับพระนิพพานเป็นอารมณ์จงอย่าห่วงใยในขันห้า ถ้าเราไม่ห่วงใยในขันห้าคนในรูปกายของเราสิอย่างเดียวทุกสิ่งทุกอย่างภายนอกมันก็ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราพระสมเด็จพระสัมมา,ส,มาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสตามนี้แล้วองค์สมเด็จพัญจนาสีก็ทรงตรัสว่าเธอเห็นที่อยู่ของเธอแล้วไือย่างแล้วทรงนัมาได้ก,การบอกเห็นแล้วพระเจ้าค่ะพระเจ้าค่ะ ก็ทรงตรัสว่าที่อยู่นี้ต้องขึ้นทุกวันแล้ววันนั้นหลายๆครั้งครั้งหนึ่งสองนาทีสามนาทีก็ตามจิตจะได้เป็นสุขให้จิตมันเป็นสุขแล้วก็เราก็ทำงานต่อไปให้กำลังใจมันไม่สบายและมีความวุ่นวายแล้วก็พุ่งจิตขห้าไปสู่จุดนี้อารมณ์จะได้เป็นสุขเมื่อเวลาที่ต้องสิ้นชีพสังขาร จิตจะได้ไม่หลงไปตกในอบายภูมิจะต้องใช้นี่ของกรรมอย่างหนักและจิตจะไม่ค้างอยู่ที่เทวดาหรือพรหมจิตถ้ามารู้จักที่ใดที่หนึ่งที่เดียวคือพอใจที่เดียวตายเมื่อไหร่ร่างกายพังเมื่อไรมันก็ไปที่นั่นเป็นนั้นว่าองค์สมเด็จพระจิตตมานทรงแนะนำพ่อก็จำไว้จึงแนะนำมาสอนลูกตามนี้ เป็นว่าเทพนั่นนี้ก็หมดผลดีเป็นว่าการตายครั้งที่แต่ไรนะสิสัส้นที่เจ็ดที่กขั้นที่ห้าสินะตอนคึ้ครั้งที่ห้ามันเกือบจะตายแต่คนวันนี้กว่าตายก็หมดพันนี้ก็จำไว้ว่าถ้าจิตเป็นกําลังหยาบทุกเวทนามันครอบใจจิตใจง่ายแลวครอบครอบงามจิตใจง่าย ถ้าจิตของเราละเอียดมากขึ้นมาอะไรก็ดูการตายครั้งที่เจ็ดนะลูกนะเวลานั้นพ่อไม่มีทุกขเวทนาเลยเอามองดูเวลามันเลยไปแล้วนี่ลูกเลยวันนี้ก็ขอยุติว้แต่เพียงแท่นี้นะเขาความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลทำใดดีองค์สมเด็จปทศพุลทรงพร่ำสอนมา ขอลูกของพ่อทุกคนจึงเข้าถึงธรรมนั้นและจงถึงบิพานในชาตินี้สวัสดี